สวัสดีครับตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์ในพม่านะครับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่ลุกขึ้นมาเปิดกับพม่ากลุ่มแรกๆก็คือคะฉิ่น Independence Army หรือว่า KIA นะครับอันนี้หลายคนคิดว่า KIA เนี่ยไม่พอใจทหารพม่าที่ยึดอำนาจ KIA เลยลุกขึ้นมาสู้แต่ว่าจริงๆแล้วปะทะกันมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าหลังจากที่ทหารพม่ายึดอำนาจแล้วก็มีการประท้วงในรัฐคะฉิ่นทำให้ชาวบ้านคะฉิ่นนี้ตายไป2คน KIA ประกาศปกป้องชาวบ้านทันทีนะครับแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านนี่มากขึ้น KIA จึงเดินหน้าสู้กับทหารพม่าอย่างหนักจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ KIA เนี่ยถูกยกย่องแล้วก็สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับกองทัพพม่าได้มากที่สุด รัฐคะฉิ่นก็เหมือนทุกรัฐในพม่านั่นแหละครับที่พม่าเนี่ยเข้าไปมีอิทธิพลในเมืองใหญ่ๆพม่าเข้าไปตั้งค่ายทหารด้วยนะครับส่วนคนท้องถิ่นก็ไปตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้แต่ว่าจะอยู่ตามแนวชายแดนด้วยความที่ชายแดนของรัฐคะฉิ่นเนี่ยติดกับจีนนั่นแหละครับทหารพม่าเข้าไปไม่ใกล้มากนักคุมเชิงอยู่ด้านล่างทำให้ชายแดนของรัฐคะฉิ่นเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับกองกำลังในพม่าหลายกลุ่มเนี่ยมักจะไปรวมพลสร้างตัวอยู่ที่นั่นอารักันอาร์มี่ของรัฐยะไข่ก็ใช่นะครับ ABSDF ก็ใช่ SNA กองทัพไตแดงก็ใช่ GNLA ก็ใช่นะครับนอกจากนั้น KIA ของรัฐคะฉิ่นเนี่ยก็ยังเป็นพันธมิตรกับว้าโกก้างเมืองลาแล้วก็รัฐฉานเหนือด้วยภาคประชาชนของรัฐคะฉิ่นนี้เป็นคนที่มีการศึกษาดีนะครับแนวทางการต่อสู้เพื่อปกครองตัวเองค่อนข้างมีแบบแผนแล้วก็ดูดีกว่าทุกรัฐในพม่าประกอบกับได้รับการสนับสนุนจากจีนนี่ไม่น้อยนะครับนั่นคือสิ่งที่ช่วยให้ KIA เนี่ยเข้มแข็ง จุดมุ่งหมายของรัฐคะฉิ่นก็คือต้องการปกครองตัวเองบริหารจัดการเองภายในรัฐนะครับรัฐคะฉิ่นนี้เป็นรัฐใหญ่มีทรัพยากรสำคัญเยอะก็เลยทำให้ยากในการเจรจากับพม่าในช่วงที่เป็นรัฐบาลพลเรือนนะครับคนของคะฉิ่นก็มีบทบาททางการเมืองนี่สูงมากทำให้มีอำนาจในการต่อรองไม่น้อยนะครับด้วยความที่รัฐคะฉิ่นมี power จึงไม่แปลกที่มีคนเข้าไปพึ่งบารมีกองทัพอารักันกองทัพไตแดงกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางนั่นแหละครับ จากการที่ KIA สู้กับพม่าอย่างหนักและก็พม่านี่สูญเสียเยอะนะครับการส่งกำลังของพม่านี่ทำได้ยากส่วน KIA มีกำลังพลเพิ่มมากขึ้นก็เนื่องจากเยาวชนของรัฐคะฉิ่นเอนะครับเข้าไปฝึกอาวุธกับ KIA นี่เป็นจำนวนมากมีเป็นหมื่นคนและบางส่วนก็สามารถออกรบได้แล้วนะครับนั่นทำให้ทหารพม่านี่เสียเปรียบด้านกำลังส่วนการส่งกำลังจากส่วนกลางของพม่าก็ทำได้ยากขึ้นพม่าก็ต้องแก้ปัญหาแล้วครับด้วยความที่พม่าเนี่ยปกครองรัฐคะฉิ่นมานานก็จะมีคนของรัฐคะฉิ่นเองที่ไปเป็นทหารของพม่านะครับอันนี้จะด้วยความเต็มใจหรือว่าจำยอมก็แล้วแต่ก็คือ USDP นะครับหรือว่า Union Solidarity Development Party นะครับก็คือพรรคพัฒนาสมานฉันท์ของกองทัพพม่ากับสหภาพแรงงานพม่าก็ได้เรียกกลุ่มนี้แหละครับมาติดอาวุธแล้วก็เกณฑ์ประชาชนชาวคะฉิ่นเนี่ยมาติดอาวุธเพื่อไปสู้กับ KIA ซึ่งพม่าก็ใช้วิธีนี้ในเขตเมืองปูเตาของรัฐกชินนะครับแน่นอนว่าเป็นการบังคับให้ไปรบแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้กับกองบัญชาการของพม่าและทหารพม่าก็ขู่สารพัดนะครับถ้าไม่ทำตามเนี่ยแม้แต่ทหารที่เกษียณอายุไปแล้วพม่าก็เรียกมานะครับยังไม่พอยังไปเกณฑ์เยาวชนของรัฐกชินมาฝึกอาวุธให้กับพม่าอีกทหารพม่านี่กำหนดให้1ครอบครัวต้องส่งคนมา1คนนะครับมันเป็นการเกณฑ์ทาสแบบชัดๆเลยครับและแน่นอนความปลอดภัยของครอบครัวคือสิ่งที่พม่าใช้ในการต่อรองและพม่าใช้วิธีนี้เป็นประจำนะครับแม้กับทหารพม่าเองก็ตามอันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมทหารพม่านี่สูญเสียเยอะเพราะว่าส่วนมากเป็นการเกณฑ์มาแล้วก็เป็นการบังคับมาซึ่งทหาร KIA ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกครับมากับพม่าก็คือทหารพม่ามันก็เป็นความโหดร้ายของสงครามและมันจะโหดร้ายขึ้นเมื่อสงครามเนี่ยเกิดขึ้นในพม่านะครับ